เออ นี่หัวงู หัวงู นี่ นี่มันตำด่างเติ่งๆ นี่
ตาย
นี่เด้ มันรอดออกมาล่ะ
ตายไปเลย
เอาพ่อไปลากก็พอแล้ว
เอ้า
นี่นะครับ
โอ้โห
เออ มีตัว
จนได้เลือกเอาดินี่
ครับ
โอ้
เลือกเอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ยังเอา ตัวน้อยปล่อยลงน้ำ
นะครับ
ตัวนี้ปล่อย โอ้ ตัวนี้ปล่อยเอา
ฟ้า
จนได้คัดใส่ นี่ตัวนี้ปล่อยผงาบผงาบเลย ปล่อยไว้กิน เอาไว้ถ่ายคลิปเที่ยวหน้าพี่น้อง โอ้ โอ้ มันก็พันโพด
เขาพันไว้ ยันโอ้
พันจนมื่น
ปลาล้วนๆ ปลาล้วนๆ ค่ะ
ป้า มึงเข้ามาอีก ไปอยู่พุ่นกันนี่
ป้า อยู่นอกแหบ่
บ่ทันได้วาง ตามเขามา ตามมาลากเนี่ย
โอ้ แหจนมุน
โอ้
แหก็แห
หาวเลยพ่อเอก หาวเลย สองโต
ปลาดุกมา
เดี๋ยว ทางก็นี่จับ
ปลานิลใหญ่
โอ้
กูตกลงน้ำนี่มึงเป็นเรื่องกับกูโลดนะ
เอาเลยพี่น้องเอ้ย ถามเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่าวเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่ง
ไปยัง
ปลาไหน ปลาไหน ปลาไหนพี่น้องเอ้ย
ปล่อย ปล่อย พอแล้ว
เอาออกข้างนอก
มันหลายแล้ว ปล่อยออก
หลายหลายพี่น้อง
ลุงนัด
ปล่อยพี่น้อง
กล่องเรา
เยอะเกินไป เอาออกไป ปล่อยไปนำ
ผมสิมุดน้ำนะครับ
เพิบ เพิบ เพิบ
เอาปากกามไปใส่
เดี๋ยวจะถ่ายหนังไว้ตี้ ว่าสิหนีกล่อง
โอ้ ถึงโลบ่เนี่ย บ่ถึง โยนมา
จับไว้ครับ
ปลา มึงไม่ติดจอกกินอะพี่น้องเอ้ย
เออ มันบ่กัดดอก เอามา โยนมา
เอ๊บ บอกเอาที่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันเยอะเกินเลยปล่อยไป โอ้ย ปลาคอใหญ่
ปลาตำมือ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าปลาดุก
หลายหรือบ่หลายเบิ่งเอาเด้อค่ะ ขนาดสางแหซื่อยังมุดเข้า
อ้าว ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย
หักยังล่ะบ่
ให้มันไข่
อย่าไปดัน
พี่น้อง อู้ ไข่
อู้ เหลืองอยู่ เป็นตาอ่อมกับปลาขังขมเถอะวะ อ่อมกับปลาขังขม
เนาะ
ปล่อยสาแห้ง
จับไปแล้วเดียว บักฟ้า แล้ว จับไปแล้วเด้
มามึงนี่
ดึงมาปลดเอาบ่ได้เฮ็ดจัง
โอ้โอ้ จุดออกไง โอ้ย ในแห อยู่ในแห มึงได้สิจื้อ โอ้ โอ้ สูงแฮงเลย โอ้ย บ่เห็นหรือเปล่าวะ เสียดก่อยแล้ว เหยียบหัวไปแล้ว
เดี๋ยวเลยบ่
แม่นแบบ อู้ สองตัวพุ่นได้
ตัวใหญ่เลยวะ
จุ่มคอยอยู่ตัวนึง อู้ ตัวใหญ่พี่
โอ้ย 2 โล อีพี
ได้มาโซ่มา
โอ้ย ปลาตอง
ปล่อย ปล่อยออก ปล่อยออก ปลาตองโยนข้ามหัว
หลายโพด
เอ้ย ปลาตำมือ
หลายโพดอะไรนี่ หลายโพดละ โอ้ พอเมื่อแล้วตัวนี้ โอ้
ว่ามันมีไปเหรอ มันก็หายตาดูตรงมาละ แหขาดจังวะ ตัวนี้มันโผล่หัวมา แหขาดไง
ใส่หมวกกูจับเลย
นี่ตีนกูนี่ นี่มึงจับมันนี่หัวโผล่มา
ปลามันเกาะ
ปลา
โอ้ย มันก็หัก
นั่นนั่นนั่น มันสิลง
เอา ปลานิลนี่นะ ปลานิล
สุดยอด สุดยอด
ตัวน้อยๆ ปล่อยออกมาได้ ตัวใดมันน้อยเอาออกสิ ซุมปลาอันตัวแดงๆ อันปลาขาวซุมนั่นเอาออกเลย เอาโยนลง ซุมใดบ่ตายปล่อยมัน ซุมปลาบ่ เอาแต่ปลานิลไปกิน
ปลานั่นปล่อยดิ ปลาปาก
ปลานิลทองนั่น ปลาในท้องนี่
ปลาในท้องตายแล้วเนี่ย
มันสิเอาบ่ได้
เนี่ย เอาปักจงป้องล่ะ
มันสิเอาบ่ได้สิ
ตัวนี้ก็ตายแล้ว
ที่แรกว่าเก็บเบิดเอาไว้มาเลือก
อยู่กับมือคอยนี่ไหม คอยจับไปแล้ว โอ้ย
ตายแล้ว
ไว้เลย
ตายหมดแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ปลาตำอยู่นี่นี่ พันเลยบ่
ตำที่สุด
ว่าตายแต่ปลาคอนี่
ขอจ้าไปที่ละ
เปียวสอบมา
มีใส่ตัว 2 โลไหม
ปลาตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้ละ 2 โล อู้
ตัวละ นี่ตัวหนึ่งกูขอเลี้ยงไว้ลูกอาม
อู้
สองตัวในย่อมข่อยนี่
เออ ตัวกูเหยียบไปนะ
นี่อยู่ของเขา ของคำลงมาเบิ่ง ค้างพี่ ค้างพี่ เออ นี่ตัวหนึ่ง ค้างนี่ตัวหนึ่งนี่ เออ ล่างนำตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
แล้วนี่อยู่นี่
ฮะ
นั่นน่ะของเก่า อยู่พี่
บ่ผากบ่ยังเนาะพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ มันไปแต่ว่าสงสัยมันสิเป็นปลาที่เอาไปลาบอะนะ
นี่มันใหญ่เลย
ปลาในอัน เออ ตัวแดงๆ ที่เอามาลาบนะ
ปลาปาก มา มา มา
อ้อมเขาบ่
เจ้าเป็นคนที่สาม เจ้าเป็นคน
สอนหมาเป็นไรค่ะ
อ้าว เอาขึ้นน้ำ
อู้ เต็มเครื่องกระสอบ โอ้ย พอ
โอ้ย อย่าตำปูปลาตรงนั้น